เจ้านายมักจะพูดเสมอคือข้อจำกัดต่างๆ เสี่ยงได้แต่ว่าต้องมี backup plan สำหรับการคิดอะไรพวกนี้
อ๋อ
ที่ไมเนอร์แล้วกันที่ที่ดูแล
ครับ
Burger King อีกทีนึงนะครับเขาก็บอกว่าแบบถ้าเราทำอะไรแล้วมันจะผิดพลาดมันจะล้มเหลว
อืม
ก็ให้มันเร็วเร็วแล้วก็แก้ไขให้มันเร็วด้วย สมมติจะล้มเหลวก็ล้มเหลวให้มันเร็ว แก้ไขให้มันเร็ว
อ่า
เริ่มใหม่ให้มันเร็วที่สุด จริงๆแล้วเราไม่เตรียมเนื้อไว้ถึงร้อยชั้น เราก็เตรียมมาไว้แค่ยี่สิบธรรมดา
ฮะ
แต่ว่าด้วยความที่ลูกเพจบอกว่าแน่จริงก็ทำเนื้อร้อยชั้นขายดิ ก็มันก็เลยออกมาเป็นเนื้อร้อยชั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Creative Talk นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแคมเปญสนุกสนุกดีๆนะครับของ Burger King นะครับนั่นก็คือคุณตุลนั่นเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณตุลแนะนำตัวให้กับทุกๆคนได้รู้จักกันหน่อยฮะ
ก็สวัสดีนะครับชื่อตุลนะครับชนินทร์ นาครัตนากรนะครับ ปัจจุบันเป็น Head of Marketing นะครับ อยู่ที่แบรนด์ไอติมแบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า Swensen's ไทยนะครับก่อนหน้าที่จะมาจอย
อืม
Swensen's เป็นแอดมิน Burger King มาก่อนแล้วกัน
ทำอะไรมาก่อน อ่าคนที่อยู่เบื้องหลังแคมเปญหลายๆแคมเปญอย่างเช่นแคมเปญที่มีเบอร์เกอร์แล้วก็มีชีสร้อยแผ่นใช่ไหม
ใช่ ชีสที่สิบแผ่น
ยี่สิบ
ใช่ แต่ว่าเนื้อร้อยชั้น
อ๋อโอเค ซึ่งนี่แหละนะฮะคือคนที่เป็นต้นเรื่องของทั้งหมด <laughs> ก็คือหน้าที่ของคุณตุลเนี่ยตอนที่ทำอยู่
เป็นคนหาเรื่อง
Burger King อ่ะก็คือต้องเป็นคนคอยคิดแคมเปญหรือคิด creative ให้กับทาง Burger King ใช่ไหม
จริงๆแล้วตอนสมัยอยู่ที่ Burger King อะครับ ก็คือดูแลเรื่องดิจิตอลทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องยอดขายด้วย
อืม
พวก Delivery พวกแอปพลิเคชัน Loyalty ซี อาร์ เอ็ม อะไรพวกนี้
อ๋อ
มันจะมีบาง part ที่เกี่ยวกับพวกแคมเปญอย่างเช่นแบบเราเราทำ branding เราทำ always on communication ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญเวลาที่เราจะทำกันขึ้นมา
ครับ
as a brand อะไรพวกนี้ครับ มันก็ต้องเอา branding แล้วก็ทำ communication strategy ต่างๆ ใส่ลงไป เพราะฉะนั้นก็จะได้ทำแคมเปญค่อนข้างเยอะ
อ๋อดังนั้นงานส่วนใหญ่ก็คือวันๆหนึ่งก็คือจะคลุกอยู่กับ Burger King อย่างเดียว
ใช่ก็ดูแลเป็นแบรนด์ไปเลย
ผมถามแบบคำถามอันนี้ไม่รู้ตอบได้ป่ะนะกินแบรนด์อื่นเนี่ยล่าสุดเมื่อไหร่
ครั้งสุดท้ายก็เร็วๆนี้นะครับ เพราะจริงๆสมมติว่าเวลาที่เราอยู่ในธุรกิจอาหารอย่างเงี้ย
เออ
คู่แข่งเราค่อนข้างจะมีความสำคัญต่อการทำการตลาดของเราพอสมควร
อืม
เพราะว่าเหมือนที่เขาบอกว่าต้องรู้เขารู้เราเนาะ
อ่า
ลบร้อยครั้งก็ชนะ อาจจะไม่ถึงร้อยครั้งก็ได้ แต่ก็ก็ทำพยายามทำให้มันชนะให้มันเยอะอยู่
<laughs> อ๋อแต่นั่นก็คือเราก็ต้องไปไปลองกินดูบ้างไปลองชิมดูเขาออกอันนี้มาใหม่เราก็ต้องไปลอง
เออ ต้องไปลองกินต้องไปลองใช่ บางทีต้องไม่นั่งอยู่ในสาขาเขาทั้งวันก็มี
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าเราก็ต้องดูว่าอ่ะสมมุติว่าคู่แข่งเราแบรนด์สีแดงเนี่ย
อืม
สาขาตรงนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าเขาเป็นยังไง แตกต่างกับกลุ่มลูกค้าเราหรือเปล่า
อื ม
คือเราต้องดูทั้งแบบลูกค้าเขาลูกค้าเรา แล้วเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเขาอ่ะมากินที่ร้านเรา เราก็ต้องดูว่า
เออ <chuckles>
เฮ้ยเดินเข้าไปเขากินอะไรกันวะ แล้วเขามากันกี่คนวะ
อา
แล้วเขาอายุประมาณเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยเออมันคือการแบบสำรวจแล้วก็เอามาคาดการณ์สิ่งที่เป็นไปได้สำหรับแบรนด์เราในการแย่ง
อ๋อเหรอ
market share หรืออะไรพวกนี้
คือผมว่าไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไร จะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ การที่เราได้รู้จักคู่แข่งของเราเนี่ย หรือว่ารู้จักลูกค้าของคู่แข่งเราเนี่ย เฮ้ย อันนี้เป็นเป็นจุดที่สำคัญ
ใช่ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราสงสัยเหมือนกันนะว่าแบบ
อืม
สมมติก็จะมีลูกค้าบางคนที่กินทั้งสองแบรนด์ แต่ก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่เลือกกินแบรนด์เดียวไปเลย เลือกกินเราไปเลย
อ่าฮะ
ไม่ก็เลือกกินเขาไปเลย เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ย
เออ
ที่เลือกกินเขาอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าอะไรครับ
ระหว่างแบบลูกค้าที่กินแต่ของคู่แข่ง กับลูกค้าที่กินแต่ของเราเนี่ย กลุ่มไหนมีความสำคัญกว่ากันที่เราจะต้องทำความเข้าใจ
ถ้าจริงๆแล้วต้องเป็นกลุ่มลูกค้าเราก่อน เพราะว่าเขาคือลูกค้าที่มีความ loyalty กับเราสูงแล้วก็เขาจะเป็นกระบอกเสียงให้ให้กับเราได้ดี
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาสามารถพูดได้เลยว่าแบบเขาชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้เพราะว่าอะไรบ้าง
อืม
อืมคือเราอยากให้ transaction ที่เราแค่ซื้อขายเบอร์เกอร์เป็นเป็นแบบเอ่อ interaction ที่เราส่งมอบสินค้าให้กับเขาเขามีคอมเมนต์กลับมา แล้วเราปรับปรุงสิ่งที่ดีกลับไปให้เขาได้อย่างสม่ำเสมออะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อนข้างจะคุยกับลูกค้าปัจจุบันของเราให้เยอะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องขยายกลุ่มลูกค้าใหม่ๆไปด้วย
อืม
เหมือนทำงานสอง
อืม
layer อะไรเงี้ยครับพี่เก่ง
ครับ ทีนี้มาคุยกันเรื่องของแบบความคิดสร้างสรรค์มั่ง creativity เนาะโปรเจกต์หรือว่าแคมเปญที่คุณตูนคิดอย่างเช่นตัว
อืม
Real Cheese ที่มีชีส ยี่สิบ แผ่นใช่ไหมฮะ
อืมใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีเนื้อร้อยชั้นใช่ไหมตอนนั้นอะผมจำได้แบบอยากให้คุณตูนเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอเดียจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยมันมันมายังไงครับ
จุดเริ่มต้นก็น่าจะมาจาก tagline ของ Burger King ก่อน คือเราก็ต้องเอาแบรนด์เป็นที่ตั้งก่อนว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะพูดเรื่องอะไรกับลูกค้าของเราบ้าง
อืม ฮะ
ทีเนี้ย tagline เราคือ have it your way มันคือเราสามารถ
อืม
customize burger ได้ในแบบที่ลูกค้าต้องการจริงๆนะ
อืม
เอาง่ายๆ อย่างเรายังไม่กินผักเลย
อ่า
เรากินผักเฉพาะเวลากินสลัด แต่สมมติกินก๋วยเตี๋ยวกินเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้เรารู้สึกว่าเราต้องการกินความจูซี่ของเนื้อต้องการกินซอสฉ่ำๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะตัดผักออก
อืม อืม อ่าฮะ
แต่บางคนก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยการกินเบอร์เกอร์มันเลี่ยนมันต้องมีผักเยอะๆสิมันต้องมีอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา insight ตรงนี้มาเป็นตัวตั้งบวกกับ tagline ของแบรนด์เราก็เลยไปนั่ง
อืม
research ไปนั่งดู insight ไปนั่งใช้ social listening ในการทำงานกันว่าแบบอ่ะทีนี้อ่ะเราก็ได้
ฮะ
insight ว่าคนไทยชอบอะไรที่มัน exaggerate มากๆอ่ะเรามีแกงกะหรี่จานยักษ์เรามีบะหมี่จานยักษ์ที่แข่งกันกินแล้วคนไทยชอบ แต่ทีเนี้ยเบอร์เกอร์ด้วยไซส์ด้วยอะไรพวกนี้ครับกับมาตรฐานของแบรนด์มันก็ได้แบบนั้น
คือเราจะมาทำแบบเบอร์เกอร์ยักษ์
เราจะทำแบบแนวกว้างไม่ได้งั้นเราทำแนวสูงแล้วกันเออเราก็เลยแบบอ่ะงั้นเราจะทำความ
เออโอเค อ่าอ่าอ่า
big ในแนวตั้งกันแล้วกัน
แล้วคุณตุลไปนำเสนอทีมได้ยังไง คือมันไม่ใช่ว่าผมอยากจะทำผมก็ไปบอกทุกคนให้เขาทำมันต้องมีขั้นตอนมี process เยอะรวมถึงต้องมีหัวหน้าเรามี head มีอะไร
อืม
ช่วยเล่าให้ฟังเดี๋ยวตรงนี้
ก็ต้องมีการ research ก่อนว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้ด้วยเหตุผลเบื้องหลังมันคืออะไรอ่ะสมมติเราเห็นคนวิธีการกินของคนไทยที่มันแบบ
ฮะ อืม
niche มากๆแล้วแล้วมันก็ มีเสน่ห์
ฮะ
กว่าประเทศอื่นๆใช่ไหมบวกกับว่าเราก็ไปดู insight ว่าเอ้ยคนที่กินเบอร์เกอร์เขากินอะไรบ้างวะเขาชอบเขาเขาพูดถึงชีสกันเยอะนี่คนไทยกินชีสเป็นอันดับต้นๆของโลกชีส
อืม
toast ชีสยืดขนมปังชีสชาบูเทชีสใส่ลงไปก็มีแค่ประเทศเราประเทศเดียวเพราะฉะนั้น
จริง เยอะมาก
มันก็คงไม่แปลกหรอกที่เราจะเอา
เออเออเออ
เบอร์เกอร์ที่มีชีสอย่างเดียวไปทำอ่ะเราก็เลย
ฮะ
research ขึ้นมาแล้วเราก็เอา Data ทั้งหมดไปเป็น backup แล้วเราก็เริ่มค่อยๆขายงาน
อืม อืม
จากนายน้อยก่อนนายน้อยก็คืออ่า marketing ได
อ๋อ
อ่าพอสมมติขายนายน้อยผ่านปุ๊บด้วยความที่ทั้งแผนก
เออ
marketing ก็มีความแบบปั่นๆกวนประสาทคนอื่นไปเรื่อยแล้วก็
<laughs> เออ
เสี่ยงได้แต่ว่าต้องมี backup plan สำหรับการคิดอะไรพวกนี้แต่ทีนี้พอขายนายน้อยเสร็จปุ๊บก็ไปขายนายใหญ่มันก็จะมีแบบเฮ้ยลองเตรียม
อ๋อ ครับ
option B ไว้ด้วยไหม in case ที่ว่าเราทำอันนี้แล้วมันเกิดกระแสไม่ดีอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
แต่ว่าที่ Minor แล้วกันที่ที่ดูแล
ครับ
Burger King อีกทีนึงนะครับเขาก็บอกว่าแบบถ้าเราทำอะไรแล้วมันจะผิดพลาดมันจะล้มเหลว
อืม
ก็ให้มันเร็วเร็วแล้วก็แก้ไขให้มันเร็วด้วยสมมติจะล้มเหลวก็ล้มเหลวให้มันเร็วแก้ไขให้มันเร็วเริ่มใหม่ให้มันเร็วที่สุด
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเขามี
อ๋อ
mindset แบบนี้
อ๋อ
ผู้บริหารที่บริษัทเขาก็เลยแบบค่อนข้างจะ open ในเรื่องพวกนี้แต่ว่าที่สำคัญคือเราต้องมีอะไรที่มัน back up สิ่งที่เราจะทำแล้วก็ทำให้เขาเห็นภาพตรงกับเราว่าอ๋อ
อืม
phase แรกมันเป็นแบบนี้นะหลังจากที่เรา
อ่า
launch ชีสปุ๊บอ่ะเราก็จะทำผักต่อ
อ่าอ๋อ
เราก็จะทำเฉพาะ bun ต่อเราจะทำเนื้อต่อสุดท้ายถ้าเกิดว่าคนมองทั้งแคมเปญ
ฮะ
มันก็คือทุกๆอย่างที่อยู่ภายใต้เบอร์เกอร์หนึ่งอัน
อ่า
แล้วเราจะพูดถึงเบอร์เกอร์ที่เป็น signature ของเราคือ Whopper แล้วก็ทำโปรโมชั่นใส่เพื่อให้ลูกค้าได้ทดลอง
อ่า คือทีแรกผมคิดว่าทำชีสแล้วปังก็เลยไปทำอย่างอื่นต่อ
จริงๆมันมีแผนระยะยาวอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราจะหยิบ element ไหนมาพูดก่อนหลังคือตอนแรกเราคงไม่ได้ไม่ได้กะจะพูดเรื่องแบบเอ่อ
ฮะ
the real veggie ก่อนเพราะว่ามันเป็นผักล้วนๆเราอาจจะพูดแบบเฉพาะขนมปังก่อนเราจะเอาเนื้อก่อนในแบบนี้เพราะว่าชีสก็ไปเนื้อหน่อยเพราะมันทำขายได้จริง
อืม เออ อ่า
อ่ะแต่ว่าพอเราทำชีสปุ๊บอะคนก็เริ่มตื่นรู้เรื่อง ingredient เรื่องสารอาหารเรื่องอะไรพวกนี้
อืมอืม
เราก็เลยต้องหยิบตัวผักมาพูดเป็นอันดับที่สองเพราะฉะนั้นจริงๆมันมีแผนระยะยาวอยู่แต่อยู่ที่ว่าเราจะ
อ๋อ
ปรับเปลี่ยนแผนระหว่างทางยังไงมันคือการทำ real time content
อืมอืมอืม
ในคอนเซปต์ของการทำแคมเปญนั่นแหละอืมแล้วก็จริงๆแล้วเราไม่เตรียมเนื้อไว้ถึงร้อยชั้นเราก็เตรียมมาไว้แค่ยี่สิบธรรมดา
อืมอืม ฮะ
แต่ว่าด้วยความที่ลูกเพจบอกว่าแน่จริงก็ทำเนื้อร้อยชั้นขายดิ ก็มันก็เลยออกมาเป็นเนื้อร้อยชั้นอะไรแบบนี้คือมันเหมือนว่าเราทำตามสิ่งที่ทุกคนพูดแหละแต่ว่ามันก็จะมีการเตรียมหลังบ้านเอาไว้อยู่แล้วแล้วก็
<laughs> โอเค เออ
พอจบแคมเปญนี้ยังไงแล้วเราจะให้ลูกค้าได้ทดลองสินค้าเรายังไงบ้างอะไรแบบ
อ๋อเหมือนเราแบบว่าวางแผนไว้อยู่แล้วเนาะแต่ทั้งเนี้ยผมก็กำลัง คิดว่า ไอ้ไอเดียแบบนี้ที่เราออกไปเนี่ย มันก็อาจจะมีผลในเชิงของ production ของทางแต่ละสาขาด้วยไหมฮะ
ถ้าเป็นในช่วงที่ไม่ได้มีแคมเปญสามารถทำได้เลย เพราะว่ามันก็จะเป็นสต็อกที่หน้าร้านสั่งเตรียมเอาไว้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าถ้าการทำแคมเปญใหญ่แต่ละแคมเปญหรือไม่ว่าจะ
ครับ
launch โปรโมชั่นอะไรที่มันแบบเรารู้สึกว่าน่าจะมีผลตอบรับที่ดี มีลูกค้าไปที่ร้านเยอะ
ฮะ
ก็ต้องมีการคุยกับทีม operation
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องคุยกับเขาว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าถ้าเราออกชีสยี่สิบแผ่นมา น่าจะขายได้ประมาณสัก
เออ
แปดสิบ ชิ้นต่อสาขาต่อวัน เพราะฉะนั้น
อืม
ชีสที่เขาต้องสั่งเข้าร้าน เขาต้องไปคุยกับทางจัดซื้อต่อ
ต้องเพิ่มขึ้น
ว่าให้รถเข้ามาส่งแบบแทนที่จะเป็นแบบ
อา
หนึ่งถึงสอง รอบต่อสัปดาห์ต้องมาทุกวันไหมในช่วงนั้นอะไรแบบนี้ครับ
อื
เพราะว่า
ม
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่สามารถพูดได้ว่าแค่สั่งให้มากขึ้นได้พี่เก่ง เพราะว่าในร้านมันมี storage ที่จำกัด แล้วเรามีวิธีการในการจัดเก็บสินค้าที่มันมี
อ๋อ
standard ของเมืองนอกอยู่ว่า อันนี้ต้องอยู่ในตู้นี้เท่านั้น
อืม
ห้ามรวมอยู่กับสินค้าประเภทนี้ด้วยซ้ำอะไรแบบนี้
อ๋อที่ไม่พอไปยัดอยู่กับเอ่อโซนนี้ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบวิธีการมีข้อบังคับของมัน
อะฮะ มีข้อจำกัดของมันอยู่เหมือนกัน
ก็เลยต้องไปไปไป manage กับทาง supply chain นะว่าอ๋องั้นเราต้องวิ่งเข้าบ่อยหน่อยนะอะไรแบบนี้หรือ
อืม
แคมเปญที่เราทำเบอร์เกอร์ ยี่สิบเก้า บาทเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ฮะ
เราก็มีรถเย็นเอาไว้คอยวิ่งเลยวันนั้น อาจจะเป็นทีอาจจะจอดหน้าสาขาด้วยซ้ำ
อ๋อเหรออ๋อ
เพื่อเก็บบางสิ่งอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
มันจัดการกันเลเวลนั้นเลย
โอเค เฮ้ย เออ ซึ่งอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ creativity อย่างเดียวนะ มันไม่ใช่แค่คิดได้ แต่มันต้องแบบหาวิธีการทำให้ได้ด้วย
ใช่ เพราะว่าถ้าพูดง่ายๆแล้ว communication ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภค
อืม
แต่ว่า
ฮะ
เราจะลืมจุดที่ว่าคนในแบรนด์เองอ่ะมันมีหลายๆแผนกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าลูกค้าที่มาซื้อเบอร์เกอร์เราคือลูกค้า
เออ
การที่เรามีแผนก operation เรามีแผนกบัญชี แผนก finance คนเหล่านั้นคือลูกค้าเราเหมือนกัน ที่เราต้องขายงานเพื่อให้เขาขายเบอร์เกอร์ให้เราต่อ
อืม อา
เรามองแบบนั้น อันนี้คือหน้าที่ของแผนก marketing นะเพราะฉะนั้นวิธีการพูดกับเขา
ฮะ
เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาเชื่อใน Product อันนี้ และเขายอมที่จะสั่งของไปที่ร้าน
<chuckles>
แล้วเขาบอกให้น้องเชียร์ขาย
อืม
Product นี้จริงๆ เพราะฉะนั้นจุดแรกที่ต้องทำคือขายคนในองค์กรให้ได้ก่อน
ทีนี้ถามคุณตุลในฐานะที่เป็นหนึ่งในคนที่ทำงานในบริษัทที่เราเรียกได้ว่าเป็น global company แล้วกันนะ มันมีความยากหรือความง่ายข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง
ถ้าจะมองว่ามันง่าย มันก็ง่าย เรามีโลโก้ เรามีชื่อ เรามี asset ทุกอย่าง เรามีภาพทุกอย่างที่เมืองนอก provide มาให้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าเราจะเป็นการตลาดที่ทำงานง่ายเราก็แค่ทำแบบนั้น
ฮะ
แล้วมันก็จะมี global campaign มาอยู่แล้ว
ครับ
เราก็สามารถ copy paste ลงไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรต่อ
อืม
แต่ปัญหาคือการที่จะทำให้คนท้องถิ่นเข้าใจสิ่งที่เมืองนอกเขาทำมันคือเรื่องยาก
อืม
เพราะฉะนั้นเราเลยไม่สามารถ ทำอะไรง่าย ๆ แบบที่เราคิดแบบเมื่อกี้ได้ เราจะไปตอบโจทย์ผู้บริโภคยังไงในการที่เราเป็นแบรนด์ฝรั่ง
อืม
แต่ว่าเราอยากจะซื้อใจคนไทยอ่ะมันก็ต้องใช้ท่าที่แบบ
เออ
ฝรั่งที่สามารถแบบพูดกับคนไทยรู้เรื่องเข้าหาคนไทยได้อะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าพูดว่ามันยากมันก็จะยากทันทีเลย เพราะว่ามันคือคนละศาสตร์และศิลป์กันเลยในในสิ่งที่เขา
<laughs> ใช่
provide ให้เรากับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ
เออเหมือน sense ของเขาหรือ communication ในแบบของเขาจะมา apply กันตรงๆ เปลี่ยนง่ายๆกันเลย ผมว่าก็อาจจะสื่อสารได้ยาก
เนื่องจากเราเป็นแบรนด์ที่เราเหมือนซื้อแฟรนไชส์มาอีกทีนึงใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมี process of approval หรือการขออนุมัติในการขายอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
สมมติเราจะออกเบอร์เกอร์ใหม่เราก็ต้องส่งไปว่าเราจะขายอันนี้ เพราะว่า Line Insight มันเป็นแบบนี้นะ
อืม
เราจะถ่ายหนังแบบนี้นะ
อ่าอ่า
Ingredient เป็นบริษัทนี้ได้รับการ approve จากคุณมาแล้ว ฉันแค่สั่งของเขาเพิ่มเฉยๆอะไรแบบนี้
ฮะ
มันก็จะเป็นการ approve กลับมา ทีนี้ปัญหาก็คือ creativity ของเรากับเขาคนละภาพกัน
อืม
แต่ผมอาจจะไม่ได้พูดว่าใครมากกว่าใครหรือน้อยกว่าใครแต่มันคนละภาพกัน
ฮะ อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยู่เมืองนอกแล้วเขาต้องมาดูว่าแบบเราจะทำหนังแนวนี้
อ่า
เขาก็จะรู้สึกว่าแบบเขาไม่เคยเห็นหนังแบบนี้ในประเทศเขามาก่อนนี่หว่าเบอร์คิงประเทศเขาก็ไม่ได้ทำ
อ่า เออ
แล้วนี่
มันจะ work เหรออะไรเงี้ยใช่ไหม
แล้ว you จะทำอะไรแล้วมันจะ work หรอทำไมไม่ปรับแบบนี้ทำไมไม่ปรับแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการดีเบตกันอยู่ตลอดเวลาว่าแบบ
อ่าอ่าอา อ๋อ
ไม่ you you ต้องเข้าใจสังคมของเมืองไทยก่อนว่าแบบเอ้ยหนังแบบเนี้ยเขาชอบความ
ฮะ
comedy หน่อยไม่ใช่แบบขายของแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยเออก็ต้องแบบมานั่งคุยกันถึงแบบ
อื ม
insight ต่างๆ ก็จะมีความยากในส่วนนี้เพิ่มเข้ามาอีก
ฮะ ซึ่งเวลาเวลาคุณตุนพูฟเนี่ยมันพูฟด้วยอะไรครับพูฟด้วยการ convince หรือว่าพูฟด้วย Data หรือข้อมูลหรืออะไร
จริงๆศึกแรกเรามักจะแพ้เสมอ เราก็จะทำให้เขาดูในแบบที่เขาต้องการ
<laughs> ครับ <laughs> โอเค
<laughs> แล้วสมมติ
แรกๆคือโอเคพี่อยากได้อย่างงี้โอเคผมทำอะ
พี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดู แต่ว่าเราจะมีการทำ
โอเค
research ของหนังเรื่องนั้นด้วยนะ สมมติเรา launch หนังไปหนึ่งเรื่อง
ฮะ
เอาไปทำ research คนเคยเห็นหนังเรื่องนี้หรือเปล่า ชอบหรือเปล่า
อืม
เหมาะกับ Burger King หรือเปล่า
อืม
รู้หรือเปล่าว่าถ้าตัดโลโก้ออกรู้เปล่าว่านี่เป็น Burger King
อ๋อ
เราก็จะมี research ยืนยันเราก็จะแบบเห็นไหม you
เห็นไหมเอออืม
มันไม่ใช่ character เรานะ แล้วพอรอบที่สองเขาจะมา ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วอ่ะงั้น you ใส่ไอเดียเพิ่มเข้าไป
อ่าอ่า อ่า
อันนี้คือยังเป็นสิ่งที่ต้องเป็นมาตรฐานอยู่นะ
ครับ
อ่ะสมมติมันมี growth ปุ๊บ เราก็ต้องให้เขาดูว่า growth ของเอ่อ research มันมาจากจุดไหน มันแบบเอ้ยสนุกชอบความเป็นแบรนด์
อืม
character มันออกอะไรเงี้ย เราก็จะเอาเนี้ยไปพูดต่อว่าแบบหนังเรื่องหน้ามันต้องสุดแล้วนะอะไรแบบนี้เราขอทดลองทำ
อ๋อ มันเป็นเรื่องของการแบบขายความน่าเชื่อถือความเชื่อเชื่อในตัวเราอะเชื่อในตัวตัวคนคิดเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
เพราะสุดท้ายแล้วมันก็จะเห็น result ออกมาที่ยอดขายด้วย คือสมมุติว่า
อืม
research มันบอกว่าเอ้ยอันนี้ดี แล้วยอดขายมันดีขึ้นจริง
อ่าฮะ
ๆ
ฮะ
สุดท้ายแล้วเขาก็ โอเคครับ
อ๋อ
You're welcome
ซึ่งเรื่องนี้ผมว่าสำคัญนะก็คือเรื่องของการนำเสนอการ พรีเซนต์เนาะ
อืม
แล้วผมก็คิดว่าหลายๆคนที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนทำงานเป็นนักการตลาดเป็น creative ที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องขายไอเดียให้หัวหน้าคุณดุลมีคำแนะนำหรือว่ามี step ยังไงบ้างไหมในการที่เราจะพรีเซนต์งานให้หัวหน้าของเรา approve
สำหรับเราแล้วข้อสำคัญคือ Data ที่เราต้องเอาไว้
อืม
support ตัวเราเอง
อืม
ข้อที่สองก็คือเทรนด์ในอนาคต เพราะว่าสิ่งใหม่ๆมันไม่มี
อ่า
Data อยู่แล้ว เราเชื่อแบบนั้น
อืม
การที่จะทำสิ่งใหม่ มันคือการ forecast มันคือการทำนายล้วนๆว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันน่าจะเกิดขึ้นในประเทศเราได้ เพราะฉะนั้น
อืม
สองเรื่องนี้สำคัญก็คือ history กับ forecast อนาคตในการดู
อืม
global trend ต่างๆข้อที่สองก็คือเราจะต้องดื้อให้เป็นและให้เหมาะสมกับสิ่งที่เขารับได้
อืม เฮ้ยอ่าฮะ
เอาง่ายๆคือถ้าเราไม่ดื้อเลยอะครับคือด้วยความเป็นหัวหน้าเขาจะมีประสบการณ์มามากกว่าเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบอันนี้เคยทำมาแล้ว
เออ
ไม่สำเร็จ
พี่เคยทำมาแล้วไม่ work เชื่อพี่อย่าไปทำเลย
ใช่อันนี้ไม่ work แต่บางทีเขาอาจจะลืมคิดไปว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาทำเร็วเกินไป ลูกค้าเรายังไม่ตื่นรู้ในเรื่องนั้นๆใช่มันมีหลายๆอย่างที่มาก่อนการแล้วคนที่มาทีหลังแต่ประสบความสำเร็จมากกว่าเยอะแยะมากมายเลย
บางทีอาจจะมาก่อนการ
เพราะฉะนั้น
อืม
เราว่ามันเป็นเรื่องของศิลปะในการ convince ละกัน
ครับ
เราอาจจะทำไม่สำเร็จในครั้งแรก
อืม
แต่แคมเปญแรกๆเราคงต้องฟังเขาเยอะหน่อย แล้วเราก็ใช้วิธีเหมือนที่ผมเล่าไปเมื่อกี้แหละ
อืม อืม
ค่อยๆ สอดแทรกไอเดียเข้าไปแล้ว proof ให้เขาดูว่าเฮ้ยมันสำเร็จง่ายๆเลย
อืม
ห้ามหยุด ห้ามหยุดตื้อ
อืม
ห้ามหยุด present
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมว่าก็ประมาณสามอย่างนี้ครับที่ต้อง keep in mind เอาไว้ว่าเออมันต้องมี
อืมโอเคต้องมี Data มีข้อมูล backup เนาะ
ใช่
แล้วก็ต้อง forecast ได้ด้วยเนาะแล้วก็ต้องมีความดื้อด้วย
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เจ้านายมักจะพูดเสมอคือข้อจำกัดต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถไปคุยกับคนอื่นๆเอาไว้ก่อนได้ว่าเอ้ยอันนี้คือ
อ่า
concern ของแผนกนี้ อันนี้คือ concern ของแผนกนี้นะ
อืม
ผมคุยไว้แล้ววิธีแก้คือแบบนี้
อืม
พวกเขาโอเค
ซึ่งสำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่าบางทีคิดไอเดียออกมาแล้วก็อาจจะมองอุ้ยอันนี้ก็ทำไม่ได้อันนั้นก็ทำไม่ได้เนี่ยเราต้องพยายามมองหาวิธีที่จะทำมันให้ได้ด้วย
จริงทำไม่ได้ไม่แปลก
อืม
แต่ว่าเราต้องไปดูเหตุผลเบื้องหลังการทำไม่ได้นั้นด้วยว่า อันนี้ทำไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าอะไร
อ่า
มันอาจจะแบบแค่ผิด timing ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าแบบ <clears throat> ไอเดียนี้ดีแน่ๆเราเก็บเอาไว้แล้วหาจังหวะที่เหมาะสมสำหรับมันในอนาคตก็ได้
อ๋อ
คือเวลาที่ทีม marketing ก็จะมีแบบน้องๆอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เขาก็จะเสนอไอเดียมามากมาย เราจะไม่เคย kill ไอเดียเขาเลย แต่เราจะบอกว่าแบบ
อ่า
เฮ้ย อันเนี้ยดีนะ แต่ยังไม่เหมาะที่จะทำตอนนี้ รอเวลาหน่อย
อืม
เดี๋ยวมันจะถึงเวลาของมัน แต่ว่าเก็บเอาไว้แล้วถ้าเกิดว่าถึงจังหวะที่เหมาะเมื่อไหร่ ถ้าเกิดว่าทุกคนรู้สึกว่ามันเหมาะแล้ว แล้วเราก็จะทำด้วยกัน
ฮะ อ๋อซึ่งบางโปรเจกต์เนี่ยก็ไม่ได้ใช้เวลา คิดและทำได้สำเร็จภายในหนึ่งเดือนสองเดือน
ใช่บางโปรเจกต์เป็นปีก็มี
อ่าอย่างโปรเจกต์ Carnival ที่ collab กันนี้
ใช่
อันนี้นี่ใช้เวลานานเท่าไหร่อ่ะ
โปรเจกต์ Collab Carnival ใช้เวลาประมาณปีนิดๆครับพี่เก่งตั้งแต่แบบ
โอ้โห
เริ่มจริงๆเราคุยกับทาง Carnival แป๊บเดียวเลยเพราะว่า
อ่า
แนวคิดเราตรงกันอยู่แล้วว่าเราอยากจะ
ฮะ
collab กันแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด เราขายเบอร์เกอร์
เออ
Carnival ทำเสื้อผ้ากับ merchandise ขาย
ฮะ ครับ
แต่ว่าพอเราไปขายงานเมืองนอกปุ๊บอะเขาก็ต้องแบบให้เขียน business case เขียนนู่นนี่นั่นอ่ะ
อื ม
แล้วโปรเจกต์นี้มันจะมี story ยังไงอ่ะแล้วเค
ฮะ
พี ไอ ของโปรเจกต์นี้คืออะไรอะไรพวกนี้ครับ
เขางงกันไหมอยู่ดีคุณเอาเบอร์เกอร์ไป collab กับร้านทำรองเท้าเสื้อผ้าเนี่ย
เขาก็งงเลย <laughs> เขาก็งงเพราะมันคนละตลาดกันเลยแต่ว่า
<laughs> เออ
สุดท้ายแล้วกลับเข้าไปเรื่อง Data อีก
ครับ
Data ลูกค้าของ Carnival คือ Data ที่ลูกค้าที่ Burger King ต้องการจะขยายตลาด
อืม
เพราะฉะนั้น
จริงๆผมว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่ตรงนั้น
ใช่ คือมันมีความที่แบบเป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ชอบนำเสนอสิ่งใหม่ๆสิ่งที่แบบเออเรายังไม่มีในตลาดอะไรพวกนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเหมาะพอเราไปดู
อืม อืม
Data หลังบ้านที่ Carnival แชร์มาให้
อืม
เราก็เอาไปคุยกับทาง regional เราอะไรเงี้ยครับว่าแบบเออนี่คือกลุ่มลูกค้าที่มัน ควรจะโตนะ
ฮะ
ทีนี้เขาจะถามกลับว่าแล้ว you จะได้ยอดขายเท่าไหร่เพราะว่า you ไม่ได้ขาย
อืม
merchandise นะเขาเป็นคนขายเราก็ต้องมานั่งคุยกันอีกว่าแบบมันคือ
อืม
long term game อ่ะ
อืม
มันคือทำให้กลุ่มคนกลุ่มนี้รักเรา
อืม
ตั้งแต่วันนี้แล้ววันนึงที่เขาโตไปที่เขาเริ่มมีกำลังที่จะซื้อจะจ่ายอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะกลับมาหาแบรนด์เรา
อื
ทำยังไงก็ได้ให้
ม
Burger King ไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหารแต่เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของลูกค้า
เหมือนเป็น branding ที่มันเข้าไปอยู่ใน
เอาอืม เอาง่ายๆถ้าเราแบบใส่เสื้อแบรนด์หนึ่งแล้วมีโลโก้เราอยู่อ่ะ
ไลฟ์สไตล์ อืม
มันเหมือนเป็นการ พี อาร์ แบรนด์อยู่ตลอดเวลาคนนี้ไปเดินกลางสยามสแควร์
<laughs> อ่า
มีคนเห็นโลโก้ Burger King กับเสื้อสวยๆเฮ้ยแบรนด์นี้แม่งเท่ว่ะ
จริง
นั่นอ่ะมันมันมันไม่มีอะไรเสียหายสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยต้องคุยกันไปแต่ว่ามันก็จะมี approval process ของเรื่องดีไซน์ของเรื่อง
อืม
ทางกฎหมายทางอะไรพวกนี้ครับที่มาต้องแบบเออคุยกันนานนิดหนึ่ง อืม
อ๋อเพราะว่าผมก็ว่ามันเป็นการ collab ที่แปลกมากนะแต่ว่าเออพอมานั่งนึกดูดีอ่ะมันก็เป็น ครั้งแรกที่ผมเองยังรู้สึกเลยว่า อยากใส่เสื้อเบอร์เกอร์คิง
ใช่ไหมเพราะปกติอ่ะเราจะไม่อยากใส่เสื้อที่มีแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งอยู่เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการโปรโมทให้เขาฟรี
ใช่ไหม <laughs> อืม ใช่
แล้วก็แบบคนจะแบบเอ้ยบางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบแบรนด์นี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำให้มันเป็น ไปอยู่ในชีวิตประจำวันเขาได้แล้วมันไม่รู้สึกเคอะเขินน่ะแล้วเขาภูมิใจแล้วเขาชอบที่จะใส่มันผมว่ามันเป็น
อืม ใช่อ่า
benefit กับทั้งผู้ซื้อแล้วก็กับทั้งแบรนด์ด้วย
อืม ซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้มีผลในเชิงยอดขายโดยตรงมันเป็น long term game
ใช่แต่เอาง่ายๆเราก็ต้องพยายามหามุมเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถ drive ไปสู่ยอดขายได้อย่างเช่น
อืมอืม
ปกติเราซื้อเสื้อมันจะมีป้ายราคาแท็กเสื้ออะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เราก็จะมีคูปอง Burger King ใส่เอาไว้เออหลายๆหลายๆคนน่าจะได้ไปแล้วแล้วก็คูปองนั้นน่ะเอาไปสแกนที่ร้าน
อ๋อเหรอ
Burger King รับส่วนลดไปเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้โหเฮ้ยมุกเยอะมากเลยอันนี้ดีมากเลยอ่าผมไม่อยากรู้ว่า ถ้าถ้าเกิดว่าเรามาพูดถึงในเรื่องของการ collab บ้างผมคิดว่าหลายๆคนเวลาทำธุรกิจอ่ะปัจจุบันนี้เขาก็พูดถึงเรื่องของการ collab เนาะการ collab มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าอ่ะเราต่างคนต่างทำในสิ่งที่เราถนัดนู่นนี่นั่นแล้วเราก็มารวมกันเนาะแต่ทีเนี้ยการ collab ผมคิดว่าก็ไม่ใช่ทุกธุรกิจ collab กันแล้วมันจะประสบความสำเร็จ
อือฮึ
เนาะมันมีเทคนิคยังไงบ้างไหมที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย collab กันแล้วมันเกิดผลสำเร็จร่วมกัน
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูที่กลุ่มลูกค้าก่อนว่ามันมีความ intersect กันหรือเปล่า
อืม
มันมีความใกล้เคียงกันเรื่อง persona หรือเปล่า
อืม
เรื่องอายุอะไรแบบนี้มันไม่ได้ห่างกันมากอะไรแบบนี้ครับ
ฮะ
ผมว่าต้องดูดูลูกค้าของทั้งสองฝ่าย
อืม
ถ้าทั้งสองฝ่ายสามารถอธิบาย สามารถแชร์ สามารถคุย insight ของลูกค้าทั้งสองฝ่ายได้แล้วมันประจวบเหมาะว่ามันสามารถทำงานด้วยกันได้ ผมว่ามันก็จะเป็นแต้มต่อที่หนึ่งแล้วแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นเราต้องไปคุยว่าแบบ เอ้ย ในการทำแคมเปญอะต่างฝ่ายต่าง open ได้ขนาดไหน
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วการ collaboration นะครับมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่ได้รับการร่วมมือร่วมใจของทั้งสองฝั่ง เราไม่มีทางรู้จักลูกค้าของ คนที่จะมา collab กับเราได้ดีเท่าเขาอีกแล้วอะ
อืม
และเขาก็ไม่มีทางรู้จักลูกค้าของเราได้ดีเท่าเรา
อืม
เพราะฉะนั้นการใส่ input ของทั้งสองแบรนด์เข้าไป แล้วให้มันอยู่ตรงถังตรงกลาง แล้วทำให้มัน
อืม
กลมกล่อมที่สุดอะมันก็จะออกมาเป็นงานที่ดีที่สุดของลูกค้าทั้งสองฝั่ง
อ่า คือคำว่าลูกค้าเนี่ยสำหรับคุณตุลมันมีความสำคัญ มากแบบที่สุดเลยไหมในการทำการตลาดหรือการคิด creative เนี่ย
สำหรับผมแล้วที่สุดนะ
อืม
เพราะว่าเอาง่ายถ้าเราดู โลกปัจจุบันน่ะเราอยู่กับโซเชียลมีเดียเยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะ แบรนด์พูดคนเดียวมันไม่ดังพอกับลูกค้าพูดแทนเราอีกต่อไปแล้ว
อืม
มันถึงมีคำว่า user generated content เกิดขึ้นมา
อืม
นั่นก็คือลูกค้าเต็มใจที่จะ พูดว่าแบบแบรนด์ที่ฉันรักกำลังทำอะไรอยู่แล้วทุกคนมาลองสิ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราสามารถเข้าใจลูกค้าได้แล้วก็รู้
อืม
insight ว่าถ้าเราทำแบบนี้เขาต้องภูมิใจ เขาต้องอยากชวนคนอื่นมากินต่อ เขาอยากจะต้องประกาศให้โลกรู้อะไรแบบนี้เออมันก็จะทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย
อืม อืม
เพราะว่าเอาจริงแล้วการแข่งขันมันสูงอะ
อืม
ถ้าเรา เป็นแบรนด์แล้วเราต้องจ่ายเงินออกไปเยอะๆเพื่อทำให้เข้าถึงคนให้ได้เยอะที่สุดมันเหนื่อยนะ
ครับ อืม
เออแต่สมมติว่าเราทำอะไรขึ้นมาแล้วเราก็ใช้ budget ได้อย่างเหมาะสม แต่ว่า budget อีกส่วนหนึ่งเราอาจจะไปทำให้การดูแลลูกค้าดีขึ้น รับฟังลูกค้าได้เยอะขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วให้ลูกค้าเป็นคนบอกต่อว่าเนี่ยสิ่งที่เขาบอกแบรนด์ไปอ่ะมันถูกทำแล้วนะเว้ย
ฮะ เออ
แล้วเขาอยากจะพูดต่อว่าเนี่ยแบรนด์นี้คือแบรนด์ของฉันจริงๆ อันนั้นจะเกิด benefit
อืม
มหาศาลกับธุรกิจ
อ๋อแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของฉันจริง
ใช่ ข้อสำคัญคือห้าม drop quality
ๆอืม
ห้ามทำสิ่งที่ตรงข้ามกับลูกค้าคาดหวัง เพราะฉะนั้น quality มันต้องเท่ากับหรือมากกว่า expectation ของลูกค้าเสมอ
อืม โอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะผมคิดว่าพวกเราน่าจะได้เรียนรู้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับจากคุณตุลนะครับก็หวังว่าเราจะมาติดตามกันต่อนะฮะว่าใน อี พี หน้าจะมีแขกรับเชิญคนไหนมาให้ความรู้ให้สาระความบันเทิงกับเราอีกนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณคุณตุลมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ